สวัสดีค่ะ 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 Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ วันนี้เราจะมาดูดวงคนลัคนาราศีกุม ลัคนาราศีกุม ประจำเดือนกรกฎาคมประจำเดือนกรกฎาคม 2567กรกฎาคม2567 มาดูกัน การเงิน เงิน งาน ความรัก โชคลาภ เงินงาน ความรัก โชคลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาดูกัน การเงินเลย เงิน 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 โอ้ เงินก็มา พูดถึงเงิน เงินก็มา ราศีกุม การเงินมานะคะ แต่อาจจะแบบมาเล็กมาน้อย อาจจะมาแบบนิ่งๆเงียบๆ อารมณ์ถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนก็ใช้คำว่าเงินเหมือนเดิมนะ เหมือนหน้าที่ เหมือนเราเป็นอัศวินก็ทำงานไปทำงานตามหน้าที่เงินก็มาเขาเรียกว่าอะไร เป็นรายได้ที่ต้องได้ประจำอยู่แล้วนะคะ เป็นรายได้ที่ต้องได้ประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ให้ระวังเรื่องของรายจ่าย แต่เท่าที่ดูเนี่ยพอประคับประคองไปได้นะคะนะ ส่วนเรื่องของการงานช่วงนี้อาจจะเบื่ออาจจะเบื่องานไม่อยากไปทำงานเหมือนเด็กไม่อยากไปโรงเรียน ตื่นเช้าลืมตามาอารมณ์เหมือนไม่อยากไปทำงานที่ทำงานมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ การงานช่วงนี้อาจจะมีปัญหา แต่ถามว่าจริงๆแล้วนะคะ ถ้าลองไต่ตองให้ดี ถ้าลองไต่ตองให้ดีนะคะ คุณอะเขาเรียกว่าอะไร ลองเปิดตาลองไต่ตองอะปัญหาอุปสรรคต่างๆ คุณสามารถแก้ไขได้นะ เพียงแต่มันจะเยอะจะแยะนะคะ อยู่ล้อมรอบตัวไปหมดเลย ไม่รู้จะแก้ทางไหนดี ให้แก้สิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน ให้แก้สิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน แล้วคุณจะผ่านไปได้นะคะ ส่วนเรื่องของความรัก อุ้ย ถ้าคุณยังไม่มีคู่ ใครยังไม่มีคู่ ใครยังไม่มีคู่ ใครยังไม่มีคนคุย เดือนนี้จะมีเข้ามาแล้ว นี่มีคนคู่ มีคู่ มีคนคุย ความรักดี ความรักเลิศ มีกันสองคน มีแค่เราสองคน มีแค่กันและกันนะ ความรักดีค่ะ การงานเหนื่อยไม่เป็นไร ไปอ้อนแฟน ไปอ้อนแฟนนะคะ ส่วนเรื่องของโชคลาภ โชคลาภอาจจะได้จากผู้ใหญ่ มาจากผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนส่งเสริม หรือเป็นตัวเลขก็ได้ เป็นตัวเลข เป็นตัวเลขของผู้ใหญ่ที่รักที่เคารพนับถือ อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดพศเขาเรียกว่าอะไรอีก เลขที่บ้านเลขที่รถอะไรอย่างเงี้ยที่เลขประจำตัวเขา ประจำตัวบัตรโรงพยาบาลอะไรเนี่ย มาจากผู้ใหญ่ที่รักนะคะ ในนี้เป็นผู้ชายนะเป็นเลขของผู้ชาย อาจจะเป็นเลขคุณพ่อคุณปู่คุณตาอะไรอย่างนี้นะคะ นะโชคลาภจะมาจากทางนั้น ส่วนเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า ตอนนี้ให้คุณเคลียร์พลังงานของตัวเองนะ ให้คุณเคลียร์พลังงานของตัวเอง ไม่รู้ว่าตอนนี้คุณกำลังเหนื่อยหนักอะไรอยู่ แต่อยากจะบอกว่าคุณสามารถผ่านไปได้ไอ้ที่คุณเหนื่อยคุณหนักนะคะ คุณเขาเรียกว่าอะไร คุณอย่าเพิ่งท้อ คุณตั้งจิตตั้งใจนิดนึงพ่อมาช่วยแหละคุณตั้งจิตตั้งใจนิดนึงพ่อมาช่วยแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นปัญหามันจะผ่านไปได้ ด้วยตัวคุณเอง ด้วยตัวคุณเองนะคะ แค่คุณมั่นใจในตัวของคุณเองนะ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้นะจ๊ะ หากถูกใจคลิปนี้ชอบช่วยกดหัวใจเป็นค่าครูช่วยกดติดตามด้วยจะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ขอบคุณค่ะ
สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ